กีบ้า
กีบ้า
กษัตริย์กาบี้
อืม อะไรอะไรเป็นเป็นอะไรเนี่ย
กีบ้าไงอ๋อกูไม่กูไม่ได้มีกีนี่หว่าลืมไปลืมไป
<laughs> อ๋อ อ๋ออ่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ตอนแมตช์สเปนเจอกับคอสตาริกาที่ชนะ เจ็ดศูนย์ เมื่อวันก่อน
ใช่
นะ
ในรอบแบ่งกลุ่มนะ
แล้วเรื่องของเรื่องคือกษัตริย์อ่ะเขาไป ชมเกมนั้นด้วย
อ่า
แล้วกษัตริย์คนนี้ชื่อกษัตริย์ Felipe ที่หกของราชวงศ์สเปน
กษัตริย์ปัจจุบันเลย
นะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่ากษัตริย์นั้นเนี่ยได้เอาเสื้อไปให้กาบี้เซ็น แต่ว่าเสื้อที่กษัตริย์เขาถือใส่ไปให้กาบี้เซ็นเนี่ย
อืม
ดันมีนักข่าวแอบไปเห็น
อ่า
ว่าเสื้อมันคือไซส์มันไม่ใช่ไซส์ของเขาใส่อะ
กษัตริย์เขาตัวใหญ่
ไม่ใช่ไซส์ผู้ชาย
อ๋อ
แล้วสื่อเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไซส์ของผู้หญิงซึ่งผู้หญิงอันนั้นน่ะก็น่าจะเป็นลูกสาวเขาชื่อ
เจ้าหญิงเลโอนอร์
เจ้าอ่าเจ้าหญิง Leonor
อ่า
แล้วก็ก็มีข่าวออกมาหลุดออกมาในพระราชสำนักก็แหละ
อ่า
บอกว่าเจ้าหญิง Leonor คนนี้ปลื้มกาบี้มากเพราะว่าแหมก็หล่อ
อืม
เนาะ
แต่กูว่าไม่ใช่ว่ะ
ทำไมวะ
กษัตริย์น่าจะร้อน กาบี้กำลังฝีฝีตีนดีฮะ เขาเอาไปเซ็นแล้วเขาอาจจะเอาไปขายลงขายใน eBay ก็เป็นได้ทำกำไรไง
อ๋อ
ร้อนไง ช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีก็เนี่ยแหละ ด้วยความที่ลูกสาวของ คิง Felipe เนี่ย
อ่า
คือคนที่จะขึ้นเป็นราชินีคนต่อไปก็คือสืบราชบัลลังก์
อ่า
มันก็อาจเป็นไปได้นะครับทุกคนว่าถ้าตกลงปรงใจคบกับกาบี้ขึ้นมา
อ่า
แล้ว เจ้าหญิง Leonor ขึ้นเป็นราชินี
แล้วได้กัน
ได้กาบี้ก็ต้องเป็นกษัตริย์
อ่า
เพราะฉะนั้น
ตกถังข้าวสารเลย
เรอัลมาดริดอะแฟนเรอัลมาดริดอะมึงมึงเตรียมดูไว้เลยนะ
อ่า
เพราะว่า ทีมเมืองหลวงเนี่ยแม่ง เอาเปรียบทีมแคว้นคาตาลันมานานแล้ว
อ่า
คาตาลันเขาอยากแยกตัวเป็นประเทศอยู่แล้ว
อ่า
ถ้ากาบี้ขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อไหร่นะมึง
อ๋อมาดริดก็คือไม่ได้ผุดได้เกิด
ไม่ได้ผุดได้เกิดกรรมการเนี่ยก็จะ ตามบาซ่าทีมกาตาลันแล้วทีเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เพราะเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีการแข่งกันเวลาบาซ่าจะซื้อสตาร์คนไหนอ่ะ มาดริดแม่งใช้การเมืองเข้ามาแทรกเลยแล้วแล้วแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่า
อ๋อเขาข่มกันอยู่ใช่ไหม
ขโมยตัวเลย
มาดริดเขาข่มบาร์ซ่าอยู่
ใช่
อ๋อ
ถึงบอกว่า ถ้ากษัตริย์กีบ้ากษัตริย์กาบี้เป็นจริงเมื่อไหร่นะทีมเมืองหลวงเรอัลมาดริดอะรู้เรื่อง
รู้เรื่อง อ่า
แจกันดอกไม้ธูปเทียน กับ